วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะคะ การฝึกแมวหรือว่าสุนัข หรือว่า ใช่สัตว์เลี้ยงแล้วกันอะแต่ออยมีแมวอยู่แมวถ้าสุนัขก็จะสอนง่ายนิดนึงเพราะเขาจะมีความจำอะไรที่ดีเลิฟ ก็วิธีการสอนของเขาก็เราควรที่จะมีขนมให้ แบบนี้ จริงๆขนมแมวก็ได้นะคะ พยายามถ้าเป็นขนมคนนี้พยายามชิมดูว่า <laughs> ว่ามันเค็มไหมถ้าเค็มพยายามอย่าอย่าให้น้องแมวกินเพราะว่า คือ แมวเขาก็ตัวเล็กกว่าเราอะเนาะแต่ทาโร่ก็โอเคอยู่เผ็ดนิดหน่อย เลิฟนั่งก่อนลูก เห็นไหมคะแล้วเราก็ให้ ให้เอ่อขนมเขาแล้วเขาจะรู้ว่าอ๋อ คือพยายามย้ำคำสั่งเดิมๆอะค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอ่อรู้เองนะคะว่า โอเคคำสั่งนี้หมายความว่ายังไงแล้วก็ต่อไปคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ขนมแต่ว่าทำอย่างเนี้ย อ๋อก็เพิ่งเริ่มนะ คือเขาเขาเพิ่งชอบเขาเพิ่งเริ่มที่จะมาฝึก อันนี้ เลิฟนั่งลูก โอเค แล้วก็พยายามเปลี่ยนขนมเลือกขนมหลายๆยี่ห้อดูว่าอันไหนที่เขาแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นขนมของแมวอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ทำให้แมวอ่ะเขาชอบ เขาก็จะรู้เอง เราเราเป็นคนเราก็กินด้วยให้แมวด้วย นั่งอยู่งั้นแหละลูก เยอะไหมฮะ คนกินด้วย ไม่ให้แมวกินต่อ แสดงความอดทนเลิฟนั่งก่อน อ่ะ เขาก็จะฟินของเขาไปเอง อร่อยไหม <laughs> หันหน้าหากล้องด้วยนะเหมือนนี้เลย นั่งนั่งลงให้เรียบร้อยก่อนเลยลูกไม่นอน กินอีกไหมอ่ะ เลิฟ กินอีกเป้า นั่งก่อน โอเค เห็นไหมคะเขาจะรู้คำสั่งโอเคค่ะก็ ก็เห็นอยู่นะคะ ก็ถ้ายังไงความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวรอบหน้าก็ค่อยมาสอนอย่างอื่นแล้วกันโอเคค่ะฝึกน้องแมวไปเรื่อยๆนะคะต้องใช้เวลานิดนึง ขอบคุณค่ะ ไปนู่นเลย โชว์ตัวหน่อยลูก ใครในกล้องน่ะเลิฟ <laughs> บ๊ายบายค่ะ